안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับได้รับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ k-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกัน คลิปนี้นะครับเราจะมาเริ่มกันที่เรื่องนี้กับเด็กๆ gen ใหม่ใน generation ที่ ห้า นั่นเองนะครับของ k-pop ไม่ว่าจะเป็น boy group หรือว่า girl group เองก็ตาม ตอนนี้เนี่ยเจาะชาร์ตกันสนั่นเลยนะครับการแข่งขันสูงมากแต่ว่าก็ทำให้แฟนๆเนี่ยสนุกกันสุดๆไปเลย ล่าสุดนี้นะครับได้มีการออกมาพูดถึงสำหรับชาร์ตเพลงของเด็ก Gen ห้า ที่ขนกันขึ้นมาใน Daily Chart ของ Apple Music Korea นั่นเอง Gen ห้า ทั้งหมดครองอันดับตั้งแต่ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แอบมาส่องๆดูกันสักเล็กน้อยดีกว่านะครับว่าอันดับที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็อันดับที่ ห้า เนี่ยเป็นวงไหนกันบ้างที่ครอง Apple Music Korea Daily Chart โดยอันดับที่ หนึ่งเนี่ยเป็นของ Magnetic ILLIT นั่นเองนะครับวงคุณหนูพลังแม่เหล็กเนี่ยแรงมากๆเลยชาร์ตดีสุดๆไปเลยนะครับ Magnetic ก็ตกเกาหลีรัวๆ อันดับที่ สอง เป็นของ babymonster กับเพลง sheesh นั่นเองนะครับเหมือนจะขยับอันดับขึ้นมาด้วยตอนนี้ sheesh เนี่ยก็ตกแม่เการัวๆอีกแล้ว พลังแห่งการร้องสด พลังแห่ง performance ที่ถูกใจนะครับเกาหลีก็ซื้อกันเต็มที่เลยตอนนี้ก็ say sheesh กันไปทั้งบ้านทั้งเมือง อันดับที่ สาม ก็เป็นอีกหนึ่งวงเกิร์ลกรุ๊ปจาก generation ที่ ห้า นะครับ Midas Touch วงของ Kiss of Life นั่นเอง มาแรงมากสาวจูบ ถึงแม้จะมาจากค่ายเล็กนะครับ แต่ว่าเพลงไม่เล็กพลังไม่เล็กเลยทีเดียว ก็อันดับ สาม อยู่ใน top สาม บน Apple Music Korea ได้สำเร็จในตอนนี้นะครับ Midas Touch คือปังมาก ต่อไปนะครับอันดับที่ สี่ เนี่ยเป็นของ Boy Group นะครับอย่าง Siren นั่นเองจากวง riize ครองอันดับที่ สี่ ยังเกาะ top ห้า ไปได้นะครับไม่หลุดไปไหนและก็เป็น Boy Group เพียงแค่วงเดียวเท่านั้นด้วยที่อยู่ใน top ห้า นี้ แล้วก็เป็น Boy Group ในวง Gen ห้า นะครับวงเดียวที่อยู่ใน top ห้า ตอนนี้ด้วย อันดับสุดท้ายอันดับที่ ห้า เนี่ยเป็นของ QWER นะครับกับเพลง T H B กับเพลง T B H นั่นเองนะครับวง Girl Band นะครับที่มาแรงอีกหนึ่งวงเลยในตอนนี้กระแสดีมากๆชาร์ตเพลงที่เกาหลีก็ดีสุดทำเอาแฟนๆเนี่ยโดนตกไปตามๆกันเลยนะครับกับ QWER และนี่ก็คือ Top ห้า นะครับ ห้า อันดับของ Apple Music Korea ที่โดนเด็ก Gen ห้า เนี่ยครองแล้วก็ยึดไปหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นอันดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ตาม ILLIT babymonster Kiss of Life riize QWER ครองหมดเลยนะครับ ยึด Apple Music Korea รัวๆ ใน ห้า อันดับนี้ชอบวงไหนชอบเพลงไหนกันบ้างก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับร่วมแสดงความยินดีกัน คลิปนี้ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง.